วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ ที่ไหนบุรีรัมย์ International Circuit
ใช่ครับ
วันนี้มาดูอะไรกัน
ดูรถแข่งครับ
รถแข่งใช่ไหม NGO ใช่ไหม
ใช่
ไป ไป ซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะครับ150 บาทนะครับ โอ้ย มานี่เลยไปเดินไป ไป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  วันนี้นะครับมางาน NGO นะครับ จัดที่บุรีรัมย์นะครับตั้งแต่เมื่อวาน 25 วันนี้ 26 นะครับผม วันนี้ก็ พามาดูบรรยากาศช่วงนี้กำลัง แข่งกันแล้วนะครับ นี่ตั้งแต่ เที่ยงนะครับคืนนี้ก็น่าจะมันนะครับ เนื่องจากว่าคืนนี้มีคู่เชงนะครับหลายๆคู่เชงเงินล้านนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ที่หายท่อ สนามบุรีรัมย์จังหวัดยะลา สุดท้ายครับซ้ายของจากของศรีนครินทร์ขวาไก่จ๋าไก่วัดหก รีแมตช์ครับ ไปแจกทั้งวันเหมือนเดิมครับรีบไปรีบไปเร็ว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 วิ่งดิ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  มึงอยู่ฝั่งเนี้ยมึงเสร็จแล้วบอกเลย ล็อกกัน แบบนี้ไม่ได้
เอ็งอยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านหรืออยู่ไหน
ฟอร์ซ่าโอเพ่นนะครับกรรมการเขาให้ถ่ายน้ำมันพี่บอลถ่ายเลยนะครับถ้ายังค้างอยู่โอ้โหไม่พื้นที่ท่านนะครับต้องวิ่งนะครับ แมวเนี่ย
ไม่ธรรมดา
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ test เองแข่งเองขี่เอง
ครับ เจอกับเพื่อนรักอย่างเอฟเมงสระบุรีครับ นี่นะท่อสูบ GP โคตรสวยครับสีทองเว้ย หาดูไม่ได้แล้วครับแบบนี้จะหาที่ไหน เอามือออกครับเอฟเมงครับ เข้าไฟครับเดินหน้านิดหนึ่งนิ่งไว้อย่าถอยหลัง พร้อมแล้ว โอ้โห ครับออกตัวนำมาก่อนเล็กน้อยครับเอ็มเมนสระบุรีจะตามทันหรือไม่พลังก๋วยเตี๋ยวโฮเด้งลูกชิ้นโฮเด้งครับเอาละฮะแมวเหมียวแมวเหมียวโดนช้อนแล้วเว้ยโดนช้อนแล้วเว้ยเอ็มเมนสระบุรีนมดีและกะหรี่ดังเอาแล้วเว้ยกะหรี่ปั๊บมาแล้วจ้านมดีและกะหรี่ดังมาแล้วจ้าแมวเหมียวเสียเงินไม่ได้เสียชีวิตจะหนีได้ไปประมาณไม่เรียก เมื่อกี้แมวเหมียวโชว์ไปแล้วรู้จักท้ายแมวเก้าชีวิตหน่อย แล้วก็ข้างๆใส่กระอกสีขาวมันจะเป็นเมีย ช่างเหมือนกันนะฮะ
<laughs>
ช่างโน้ตด้วย
เออเขาท่านี่ว่า
แล้วก็
เออ
พี่ผู้หญิงชาลีนะครับในคู่พิเศษไฮไลท์ของเรา
เออ ไหนได้อะไรมั่งเมฆ
นะฮะโอเคครับตัดไปที่ตรงอื่นได้นะฮะตรงนี้เขามีผัวหมดแล้ว
สติ๊กเกอร์
ไม่ได้กระเป๋าเขาบอกว่ารางวัลใหญ่แต่
นะฮะ
นึกว่าแต่กระเป๋าแบบใหญ่ๆ อันนี้ราชาน็อตเลด
เออ โอ้ยมาตาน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 
สักครู่นะครับสักครู่ ใช่ครับ